บทที่ 215 กล้าถามเซียนแอลยูที่ไหน แม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ก็ฆ่าคุณซะ เสียงของจักรพรรดิหญิงนั้นเย็นชา เสื้อผ้าสีขาวของเธอไม่มีใครเทียบได้ และฝ่ามือของเธอก็หมุนไปและกาแล็กซี่ก็ไม่แยแสและว่านดาวก็กระซิบกับเธอในขณะนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเพียงคนเดียวในจักรวาล และเธอจะระงับการมีอายุยืนยาวและสวรรค์ ชีวิตนี้ฉันไม่เห็นอมตะฉันไม่เต็มใจ เทียนซุนผู้มีอายุยืนยาวคำรามและต่อสู้อย่างหนัก ในขณะนี้เขายังทำกลอุบายมากมายซึ่งทำให้เกิดเสียงคำรามของถนนและต้องการแก้ไขการต่อสู้ในเวลาอันสั้นที่สุด ในพื้นที่จำกัดของชีวิตบนดวงดาวของจักรพรรดิผู้สูงสุดในสมัยโบราณหลายคนเฝ้าดูการต่อสู้ด้วยสายตาที่เย็นชา เทียนซุนผู้มีอายุยืนยาวกำลังจะพ่ายแพ้ เสียงที่ไม่แยแสและดังก้องมาจากซากปรักหักพังของเทพเจ้าเขย่าดินแดนรกร้างทั้งแปด ถอนหายใจเทพธิดารุ่นหนึ่งที่ต่อสู้มานับล้านปีในโลกนี้ แต่ในที่สุดก็จะตายและชีวิตนี้จะไม่เห็นนางฟ้า ในเหมืองโบราณในสมัยแรกๆยังมีเสียงกระซิบอันสูงสุดซึ่งแพร่กระจายไปยังสวรรค์ชั้นที่ 9 เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ฉันสนใจเจ้านายผู้โดดเดี่ยวมากกว่า เหตุใดจึงมีพลังต่อสู้เช่นนี้หลังจากหลายหมื่นปีเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอควรจะเหมือนกับพวกเรา ในภูเขาอันเดสดวงตาทั้งสองข้างทะลุผ่านจักรวาลอันกว้างใหญ่ จ้องมองไปที่ร่างของจักรพรรดิอย่างร้ายแรง ราวกับกำลังสำรวจความลึกลับของร่างกายของเธอ เทียนซุนอายุยืนยาวกำลังจะพินาศนอกจากจะทำให้โซนสูงส่งเหล่านี้รู้สึกถึงอารมณ์และการถอนหายใจแล้ว พวกเขาไม่สามารถกระตุ้นอารมณ์อื่นๆของตัวเองได้ หลายร้อยพันปีหรือหลายล้านปีได้ทำให้จิตใจของพวกเขาสงบลงแล้ว สอดแนมเทพนิยายและพิสูจน์ให้เห็นว่าความเป็นอมตะคือจุดประสงค์ขององค์การอยู่รอดอย่างเหนียวแน่นของพวกเขา ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับความพ่ายแพ้ของฉางเชงเทียนซุนพวกเขาสนใจและสนใจมากกว่าว่าทำไมจักรพรรดิจึงสามารถอยู่รอดได้โดยไม่ต้องฟันตัวเอง และยังคงมีพลังการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ บูม หลังจากการเผชิญหน้าอีกรอบในที่สุดฉางเชงเทียนซุนก็พ่ายแพ้และถูกจักรพรรดินียิงและตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายของชายแดน การรอคอยมานับล้านปีนี่คือจุดจบสุดท้ายของข้าแล้วหรือ เทียนซุนอายุยืนยาวเงยหน้าขึ้นมองและถอนหายใจ ในเวลานี้แม้ว่าเขาจะยังคงยืนอยู่ในขอบเขตของเสา แต่เขาไม่เคยล้มลงแต่ผมยาวสีดำของเขาผสมกับผมสีขาวสองสามปอย และมีรอยย่นเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา ตอนนี้พลังชีวิตของเขาถูกเผาไหม้ถึงขีดจำกัดแล้ว และเขาไม่สามารถออกจากอาณาจักรขั้วโลกได้อีกต่อไป กล่าวอีกนัยหนึ่งเมื่อเขาถอนตัวออกจากอาณาจักรขั้วโลก ชีวิตของเขาก็จะสิ้นสุด โหนกแก้มของฉางเชงเทียนซุนเปล่งประกายแวววาวเซนไดของเขาเต็มไปด้วยรอยแตกและกระจายไปทั่ว มันน่าตกใจนั่นคือพลังแห่งปีแม้ว่าเขาจะสร้างความลับของบุคคลนั้น แต่ก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้รอยแตกในเซนไดฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ วิธีเดียวที่จะหยุดการแพร่กระจายของรอยแยกเซนไดนี้ได้คือเริ่มความวุ่นวายอันมืดมนและดูดซับวิญญาณของวิญญาณทั้งหมดเพื่อชะลอความเร็วขององค์การแตกกระจายของเซนได แต่ตอนนี้ความเร็วของรอยร้าวที่แพร่กระจายบนเซนไดของเขาไม่สามารถหยุดได้อีกต่อไป แม้ว่ามันจะเป็นการดูดซับแก่นแท้แห่งชีวิตของทั้งจักรวาล มันก็ไร้ประโยชน์ จักรพรรดิยืนเงียบๆและเสื้อผ้าสีขาวก็เต็มเมืองตอนนี้เธอไม่ต้องยิงอีกต่อไปฉางเชงเทียนซุนในวันนี้เป็นคนตายจริงๆ นางฟ้า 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 อายุยืนยาวเทียนซุนฉางเซี่ยวเกลี้ยกล่อม10,000 ดาวเสียงของเขาก้องไปทั่วทั้งจักรวาล หลังจากวางแผนมาโดยตลอดรอมาหลายปีในที่สุดทุกอย่างก็ว่างเปล่าและทั้งหมดจะกลายเป็นดอกไม้ในกระจกและพระจันทร์น้ำ การชกแบบนี้ไม่เหมาะกับคนธรรมดาทั่วไป ในชีวิตของเขาตั้งแต่ยุคเทพนิยายเขาผ่านวัยชราและรกร้างเกินไปและยังคงใช้ชีวิตอย่างเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้เพื่อเป็นวันที่เขาจะเข้าสู่ถนนนางฟ้าในอนาคต แต่ตอนนี้เขาคือถึงวาระที่จะได้เห็นมัน บนถนนหอยู่เฉิงเซียนกำลังฟังเพลงงานศพของตัวเองไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงตอนนี้ 555 แม้ว่าเขาจะหัวเราะแต่ก็มีร่องรอยของความโศกเศร้าอยู่ในน้ำเสียงของเขา แสงนางฟ้าบินหมอกมัวปรากฏขึ้นข้างฉางเชงเทียนซุนและนั่นคือแสงของเต่า ร่างของเขาก็กลับกลายเป็นร่างของชายชราอีกครั้ง ภายใต้ความเป็นอมตะอันงดงาม ดูเหมือนนะว่าเขากำลังจะกลายเป็นอมตะ ในขณะนี้ทั้งจักรวาลเงียบงัน ความโศกเศร้าขององค์การมีอายุยืนยาวเทียนซุนทำให้พระภิกษุทุกคนรู้สึกถึงหัวใจของพวกเขา การเพาะปลูกตลอดทางแต่เดิมนั้นฝืนท้องฟ้า แม้ว่าพวกเขาจะปีนไปสู่อาณาจักรสุดขั้ว แต่พวกเขาก็อยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าว จะต้องไม่มีความเป็นอมตะเมื่อเวลาผ่านไปทุกสิ่งจะต้องว่างเปล่า ฉันไม่อยากเห็นผู้เป็นอมตะแม้ว่าฉันจะตายฉันก็จะตายบนถนนเฉิงเซียน ชางเชเทียนเคารพส่วนลึกของโดมท้องฟ้าที่วุ่นวายและพูดกับตัวเองอย่างเงียบๆ ดาบอายุยืนที่คอยติดตามเขาตลอดหลายล้านปีในมือของเขาดูเหมือนจะตระหนักว่าเจ้านายของเขากำลังจะตายในโลกนี้ ดาบสั่นไหวและให้เสียงที่ชัดเจน และเขาก็ออกมาจากมือของฉางเชงเทียนซุนและร่างของดาบก็บานสะพรั่งอย่างมาก ดาบอันรุ่งโรจน์ฟันลึกเข้าไปในโดมท้องฟ้าที่วุ่นวาย ดูเหมือนว่าจะเข้ามาแทนที่เจ้านายของเขาและเปิดสู่ถนนแห่งนางฟ้า 555 หากเป็นเช่นนั้นให้ฉันต่อสู้กับคุณในการเดินทางครั้งสุดท้ายนี้ ซึ่งจบลงด้วยความฉลาด เทียนซุนผู้มีอายุยืนยาวหัวเราะในท้องฟ้าและยืนขึ้น ห่อหุ้มด้วยฝนแสงของนางฟ้าที่บินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและดาบที่มีอายุยืนยาว ร่วมกันสังหารลงไปในส่วนลึกของโดมท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในภาวะมึนงงพอเท่าแห่งความเป็นอมตะดูเหมือนจะเปิดออก และวิญญาณอมตะที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏขึ้น และฉางเชงเทียนซุนถือดาบแห่งความยืนยาวก็กรีดร้องและฆ่าเขา เทียนซุนอายุยืนยาวคุณอยากจะทำลายเส้นทางแห่งนางฟ้าและกลายเป็นนางฟ้าจริงๆหรือ ดวงวิญญาณทั้งหมดมองขึ้นไปบนท้องฟ้าลึกของฟ้าร้องอันวุ่นวาย และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัว มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรือสถานที่ที่เหมาะสม แม้แต่จุดสูงสุดของจักรพรรดิโบราณก็ยังไร้ประโยชน์ ไม่ต้องพูดถึงผู้สูงสุดโบราณที่กำลังจะตาย เพียงแค่อาศัยความหลงใหลที่ลบไม่ออกเพื่อยึดถือ มีเขตต้องห้ามสุพรีมเล้งกล่าว อมตะที่ส่องแสงสุขใสส่องแสงไปในจักรวาลท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาบนท้องฟ้าของเหล่าอมตะที่บินได้ฉางเชงเทียนซุนก้าวเข้าสู่ถนนเฉิงเซียนทีละก้าวหายไปในการมองเห็นของวิญญาณทั้งหมด และในท้ายที่สุดก็มีเพียงเสียงอมตะของความเป็นอมตะ ด้วยเสียงคำราม10,000 ดาวจากถนนเฉิงเซียนนั้นผ่านไปสู่โลก นั่นคือเสียงถอนหายใจเบาๆของฉางเชงเทียนซุนและประโยคสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ในโลกอันกว้างใหญ่นี้ กล้าถามเซียนแอลยูว่ามันอยู่ที่ไหน บทที่ 216 ก่อนประตูจักรพรรดิดึกดำบรรพ์อนุสาวรีย์นิรันดร์เหนือโดมท้องฟ้าถนนเฉิงเซียนที่ถูกแยกออกจากกันอย่างรุนแรงด้วยดาบอายุยืนได้ถูกปิด และมีเพียงวิญญาณนางฟ้าจางๆที่ไหลออกมาจากถนนเฉิงเซียนเท่านั้นที่เหลืออยู่ในจักรวาล ในที่สุดฉางเชงเทียนซุนก็เสียชีวิตบนถนนเฉิงเซียนดังที่ท่านอนุตตราจารย์โบราณในพื้นที่หวงห้ามกล่าวไว้ มันไม่ใช่เวลาหรือสถานที่ที่เหมาะสม แม้ว่าจุดสูงสุดของจักรพรรดิเทียนซุนโบราณจะไร้ประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงฉางเชงเทียนซุนก็เป็นศพแล้ว ตั้งแต่วันนี้จะไม่มีพื้นที่ต้องห้ามในโลกอีกต่อไป จักรพรรดิหญิงยืนอยู่บนดาวของจักรพรรดิและยิงมันด้วยฝ่ามือ ซึ่งทำลายพื้นที่ต้องห้ามของเสวียนหลิงซึ่งมีอยู่นับล้านปี หลังจากการล่มสลายของเทียนซุนที่ยืนยาวก็ไม่มีผู้สูงสุดในสมัยโบราณที่ซุ่มซ่อนอยู่ในสุสานนางฟ้าแห่งนี้อีกต่อไป ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าขัดขวางการยิงของจักรพรรดิ พื้นที่จำกัดชีวิตถูกกลบออกจากโลก คำพูดของจักรพรรดิสั่นคลอน9วันสีบดินซึ่งเป็นเขตหวงห้ามของชีวิต นั่นคือสถานที่ที่เปลี่ยนจิตวิญญาณของโลก แม้แต่พยานก็ไม่เต็มใจที่จะแตะต้องพวกเขา และตอนนี้ผู้นำหลักของพื้นที่หวงห้ามโบราณที่แห้งแล้งได้โจมตีอย่างรุนแรง แม้กระทั่งการลบพื้นที่หวงห้าม เทียนซุนอายุยืนยาวตายไปแล้วมันน่าเศร้า แต่หลังจากสงครามครั้งนี้สิ้นสุดลง สิ่งที่ผู้คนจำได้มากขึ้นคือสไตล์อันอยู่ยงคงกระพันของปรมาจารย์หมันชุดขาว คุณทำได้ดีมาก คิงมูชื่นชมจักรพรรดิที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในความเป็นจริงจักรพรรดินีองค์ปัจจุบันเพียงไม่กี่หมื่นปีผ่านไปนับตั้งแต่เธอมีชีวิตอยู่ที่5ถนนนางฟ้าฝุ่นแดงยังไม่ได้สัมผัสอย่างเต็มที่ และความแข็งแกร่งของเธอก็ยังไม่ถึงจุดสูงสุดในชูก้าเฮเว่น ดังนั้นตอนนี้ที่จักรพรรดินีสามารถสังหารฉางเชงเทียนซุนได้อย่างเข้มแข็งแล้วคิงมู ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วขอบคุณครับพ่อ องค์จักรพรรดิมีรอยยิ้มและเย่หลิงหยุนก็อยู่ในโลกนี้มานานหลายปีคิงมูสอนเธอเกี่ยวกับลัทธิเต๋าและความเข้าใจในทุกรูปแบบทำให้ความแข็งแกร่งของเธอก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ในโลกนี้มีเพียง100 ปีเท่านั้น ความแข็งแกร่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเมื่อเทียบกับอดีต ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับหลิงหยุนเส้นทางจักรพรรดินี้เทอามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คาดว่าระยะเวลาขององค์การเป็นจักรพรรดินั้นอยู่ไม่ไกล คิงมูยืนขึ้นด้วยมือของเขาดวงตาของเขาดูเหมือนจะทะลุผ่านจักรวาลอันกว้างใหญ่ และเคยเห็นจักรพรรดิดึกดำบรรพ์มาก่อน ใครจะสู้อีกล่ะ ต่อหน้าจักรพรรดิดึกดำบรรพ์เย่หลิงหยุนยืนอยู่หน้าศพของลูกหลานของจักรพรรดิโบราณทั้งห้าและพูดอย่างใจเย็น เกิดความเงียบทั้งภายในและภายนอกช่องจักรพรรดิและไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แม้แต่ลูกหลานของจักรพรรดิโบราณทั้งห้าก็ยังพ่ายแพ้ และความพ่ายแพ้นั้นช่างน่าสังเวชมาก ในกรณีนี้ใครจะกล้าก้าวไปข้างหน้าและต่อสู้กับนักบุญหญิงเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนี้ บนถนนจักรพรรดิดาราสายนี้เธออยู่ยงคงกระพันจริงๆ การได้อยู่กับคุณในโลกนี้ถือเป็นความโชคดีของมนุษยชาติ แต่มันเป็นความโชคร้ายของฉัน จักรพรรดิหิงอหอยู่ถอนหายใจเล็กน้อยด้วยน้ำเสียงขมขื่น ในปีต่อๆมาจักรพรรดิเฮงยูผนึกเขาไว้ในเชนหยวนและบอกเขาว่าเขาสามารถตื่นจากกอดซอสได้ก็ต่อเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ในความทุกข์ยากและช่วยให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เอาชนะวิกฤตได้เท่านั้น ดังนั้นในยุคทองที่คนจีนโบราณฟื้นตัว เขาจึงตื่นขึ้นมาเพื่อเอาชนะความเย่อหยิ่งของคนโบราณจำนวนมากและปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ตอนนี้นักบุญรูปร่างคล้ายมนุษย์ตรงหน้าเขาได้ทำสิ่งนี้เพื่อเขาแล้ว และเขาก็ทำได้ดีกว่าเขานับครั้งไม่ถ้วน สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกพอใจแต่ก็รู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อยเช่นกัน เป็นเรื่องน่ายินดีที่ในที่สุดเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็มีคนที่ต้องปกป้อง และความสิ้นหวังก็คือมีความเย่อหยิ่งที่ขวางถนนเฉิงตี้ ชีวิตนี้ถูกกำหนดไว้แล้วว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ สำหรับเขาความหยิ่งยโสที่แท้จริงซึ่งถูกคาดหวังให้พิสูจน์หนทางของเขาอย่างแท้จริง การตัดเส้นทางการเป็นจักรพรรดิคือความเจ็บปวดและความทรมานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขา คำพูดของจักรพรรดิหิงอหอยู่กระตุ้นเสียงสะท้อนมากมาย แท้จริงแล้วมีปีศาจเช่นนั้นอยู่บนฟ้าและในชีวิตนี้ใครจะมีความหวังที่จะเทศนา นี่คือความรุ่งโรจน์ของเย่ลิงยุนเพียงอย่างเดียวแต่เป็นความเศร้าและความสิ้นหวังของบรรพบุรุษหมื่นคน ถูกปิดล้อมไว้ในแหล่งกำเนิดของพระเจ้า โลกสีทองนี้ไม่ได้เป็นของฉันฉันจะปรากฏขึ้นอีกครั้งในรุ่นต่อๆไปและจากนั้นก็เริ่มต้นบนถนนแห่งจักรพรรดิ บรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์นับหมื่นจากไปด้วยความตกตะลึง พวกเขารู้ว่าโลกนี้ไม่มีความหวังที่จะได้สัมผัสอาณาจักรขั้วโลก ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะถูกเสือนอหยวนแบนอีกครั้ง ฉันจะเป็นพยานหลังจากทุกยุคทุกสมัย อาจกล่าวได้ว่าผู้เปลี่ยนศาสตร์นาในโลกนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆซึ่งอยู่ในยุคของชนเผ่ามากมายในสมัยโบราณที่ยังไม่สามารถมาได้ นักบุญโบราณถอนหายใจน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ การมาถึงของยุคทองและการกำเนิดของชนเผ่านับพันนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่พวกเขายังคงต้องรอจุดจบที่น่าเศร้า การจบแบบนี้ทำให้ยอมรับไม่ได้ คนโบราณจำนวนมากมีพลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อพวกเขามองไปที่นักบุญที่เป็นมนุษย์ต่อหน้าจักรพรรดิ มีโอกาสที่ซ่อนอยู่พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าตราบใดที่นักบุญที่เป็นมนุษย์ถูกฆ่า แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะหันหลังกลับ แต่พวกเขากล้าที่จะทำไม่มีผู้คน เด็กโบราณเพียง5คนเข้าร่วมกองกำลัง และต่อมาจักรพรรดิโบราณทั้ง5ก็ถูกส่งไป ในที่สุดผู้สูงสุดในสมัยโบราณก็มาปรากฏตัวด้วย และสิ่งนี้ไม่ได้ทำร้ายนักบุญที่เป็นมนุษย์ ในกรณีนี้แม้ว่าสถานะเสมือนจักรพรรดิของจักรพรรดิโบราณจะมีอยู่ จะมีประโยชน์อะไร ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รอที่จะโจมตีนักบุญหญิงของเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้ แล้วฉันก็ล้มลง ก่อนถึงช่องจักรพรรดิเย่หลิงหยุนเดินผ่านร่างของลูกหลานของจักรพรรดิโบราณทั้ง5และมาถึงช่องจักรพรรดิดั้งเดิม ตรงหน้าเธออนุสาวรีย์ท้องฟ้าอันงดงามตระหง่านตั้งตระหง่านอย่างเงียบๆราวกับกำแพงวิเศษนอนอยู่บนถนนจักรพรรดิซิงกงด้วยความผันผวนเล็กน้อยและบรรยากาศเรียบง่ายซึ่งออกมาจากอนุสาวรีย์ท้องฟ้าแห่งนี้ อนุสาวรีย์ฟังเตียนนี้เรียกว่าอนุสาวรีย์วันกูเทียนเจี้ยวตั้งอยู่สุดถนนซิงคอง Emperor แห่งหมื่นเผ่าพันธุ์มันไม่เป็นที่รู้จักมานานหลายล้านปี ตั้งแต่สมัยโบราณใครก็ตามที่เดินไปจนสุดถนนจักรพรรดิแห่งดวงดาวจะได้รับการเคารพในโลกปัจจุบันและเอาชนะศัตรูของโลกได้จะทิ้งชื่อของเขาไว้บนอนุสาวรีย์แห่งนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศแต่ยังเป็นพยานถึงความแข็งแกร่งอีกด้วยอย่างไรก็ตามความเย่อหยิ่งทั้งหมดที่มีชื่ออยู่บนอนุสาวรีย์ฟังเตียนนี้มีแนวโน้มที่จะพิสูจน์สถานะสุดโต่งของพวกเขาได้ในที่สุดตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเกือบทุกชื่อของจักรพรรดิโบราณแห่งสวรรค์ตลอดจนจักรพรรดิโบราณของเผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถพบได้ในอนุสรณ์สถานโบราณแห่งความภาคภูมิใจโบราณแห่งนี้เป็นความฝันของอัจฉริยะหลายคนในสมัยโบราณที่จักรพรรดิกำลังแข่งขันกันเพื่อฮีโร่แอร์และทิ้งชื่อของอนุสาวรีย์นิรันดร์ไว้ วันนี้อนุสาวรีย์ฟังเตียนแห่งนี้ยืนเงียบๆต่อหน้าเย่ลิงยุนรอให้เธอใส่ชื่อของเธอบทที่217ตั้งชื่อไทอันเบการประลองที่คงอยู่ตลอดไป ไทอันเบยืนนิ่งรายล้อมไปด้วยความสับสนวุ่นวายและหลายชื่อบนนั้นมีความแวววาวจางๆเปล่งประกายความสง่างามอันยิ่งใหญ่ นั่นคือชื่อที่ทิ้งไว้โดยผู้มีอำนาจสูงสุดซึ่งครั้งหนึ่งเคยสั่งสอนเต๋าหลังจากที่พวกเขาเทศนาร่องรอยทั้งหมดที่เหลืออยู่ในจักรวาลในอดีตจะได้รับพรจากพลังแห่งพลังนับพันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาดทุกประเภทที่ผ่านมาแต่โบราณโดยไม่สูญพันธุ์ แม้จะเป็นเพียงชื่อก็ยังสามารถอยู่ในโลกได้หลังจากการบัพติศมาทุกยุคทุกสมัย และบางชื่อก็ดูเยือกเย็นมากและถึงกับสูญเสียความแวววาวไปอีกด้วยนี่คือวันเวลาในอดีตแม้ว่าพวกเขาจะสร้างชื่อให้กับอนุสาวรีย์เทียนเจี้ยวโบราณได้สำเร็จแต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์เทียนเจี้ยวได้ ถนนจักรพรรดิหยูซิงคงเดินไปถึงรอบชิงชนะเลิศไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องพิสูจน์และในที่สุดความทุกข์ยากหัวหลงเพื่อปีนขึ้นไปบนขอบเขตดาวสุดขั้วยังคงถูกปิดกั้นโดยผู้ที่ยืนอยู่หน้าจุดสูงสุดของอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิซึ่งเป็นท้องฟ้าที่ผ่านไม่ได้ เมื่อคุณผ่านไปคุณจะสามารถพิสูจน์สภาวะสุดขั้วชีวิตอันรุ่งโรจน์และราชาในจักรวาลได้ ยิ่งผ่านไปน้อยทางเดียวเท่านั้นที่จะจบลงด้วยความโศกเศร้าอย่างที่สุดถูกฝังไว้นานหลายปีฝุ่นก็กลับคืนเป็นฝุ่นและดินก็กลับคืนสู่ดิน ดวงตาของเย่ลิงยุนกระพริบเธอเหยียดนิ้วหยกออกมาและปัดไปในความว่างเปล่าทิ้งชื่อของเธอไว้บนอนุสาวรีย์โบราณแห่งนี้ เมื่อเย่หลิงหยุนประทับชื่อของเขาบนอนุสาวรีย์โบราณนี้ อนุสาวรีย์โบราณดูเหมือนจะเริ่มสั่นไหว และแม้แต่พระราชวังอิมพีเรียลดึกดำบรรพ์ทั้งหมดก็ดูเหมือนจะรู้สึกถึงมัน เปล่งแสงแวววาวอันเจิดจ้ากระจายไปทั่วจักรวาล ในจักรวาลอันกว้างใหญ่สิ่งมีชีวิตบนดวงดาวแห่งชีวิตโบราณ มองไปยังทิศทางของจักรพรรดิกวน ดั้งเดิมและเห็นลำแสงอันงดงามลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกเขาล้วนรู้ว่าการต่อสู้ของถนนจักรพรรดิในยุคทองนี้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เลือดและกระดูกที่เย่อหยิ่งนับพันวัน ในที่สุดก็บรรลุความรุ่งโรจน์ที่อยู่ยงคงกระพันของคนคนเดียวเท่านั้น เย่หลิงหยุนยืนอย่างเงียบๆต่อหน้าอนุสาวรีย์เทียนเจียวอันเป็นนิรันดร์มองดูอนุสาวรีย์โบราณที่มีความแวววาวสดใสต่อหน้าต่อตาเธอ และรู้สึกถึงอารมณ์ในใจของเธอ นับตั้งแต่ที่ขิ้นมูถูกนำมายังโลกนี้เธอได้ต่อสู้มาหลายร้อยปีในโลก โดยลุกขึ้นจากรอบรองชนะเลิศต่อสู้ทุกวิถีทางเอาชนะความเย่อหยิ่งทั้งหมดและในที่สุดก็ยืนอยู่ที่จุดสิ้นสุดของถนนจักรพรรดิที่เต็มไปด้วยดวงดาวเส้นนี้อยู่ยงคงกระพัน พ่อผมคิดถึงคุณ ภายใต้หน้ากากหน้าตาบูดบึ้งเย่ลิงยุนพึมพำกับตัวเอง แม้ว่าตอนนี้เธอจะสูญเสียความเย่อหยิ่งของเธอในโลกนี้ไปแล้ว และได้รับการชื่นชมจากวิญญาณทุกดวง สำหรับเย่ลิงยุนแล้วความรุ่งโรจน์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถเทียบได้กับคำสรรเสริญของขิ้นมู บัส อนุสาวรีย์โบราณแห่งนี้กำลังเปลี่ยนแปลง และชื่อหลายชื่อที่สลักไว้บนนั้นก็เปล่งประกายแวววาว ชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นของดาออยส์ที่ทรงอำนาจอย่างยิ่งซึ่งได้พิสูจน์ความสำเร็จของพวกเขาในอดีต พวกเขามีความเชื่อเกี่ยวกับดาวและการอยู่ยงคงกระพันสิ่งที่ฉันรู้สึกเริ่มฟื้นตัว นี่คือการทดสอบและเป็นการแข่งขันทางเลือกในทุกยุคทุกสมัยในจักรวาลมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพิสูจน์พระธรรมเทศนาได้ พวกมันล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเดี่ยวและอยู่ยงคงกระพัน และพวกมันสามารถแยกออกจากกาลอวกาศโบราณ และเทศในอดีตเท่านั้น ผู้หรือผู้ที่จะเป็นพยานในอนาคตแข่งขันกันและหารือกัน นี่คือความเหงาของผู้อยู่ยงคงกระพัน ชื่อของยูไดลู่เป็นวิธีที่พวกเขาแข่งขันและประเมินกัน ชื่อและสัญลักษณ์ทั้งหมดส่องแสงแวววาว ชื่อหรือสัญลักษณ์แต่ละอันมีวิธีการหายใจที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือมีความเชื่อแบบหนึ่งที่เชื่ออยู่ยงคงกระพันของคุณเอง เย่หลิงหยุนมองดูทั้งหมดนี้อย่างสงบชื่อของเธอก็เปล่งประกายเช่นกัน และมีเทาหยุนที่อธิบายไม่ได้ไหลออกมา นั่นคือร่างของเทาของเธอ ในขณะนี้ร่องรอยนับหมื่นที่เหลืออยู่ในชื่อของเธอกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดกับร่องรอยในชื่อหรือสัญลักษณ์อื่นๆ ด้านนอกประตูของจักรพรรดิดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตมากมายต่างก็จ้องมองไปที่อนุสาวรีย์นิรันดร์อย่างตั้งใจ พวกเขายังอยากจะรู้ว่าในโลกสีทองอันสดใสนี้ นักปราชญ์หญิงที่น่าทึ่งของโลก ผู้ซึ่งครอบงำการยกย่องชั่วนิรันดร์ของชนเผ่าบรรพบุรุษ จะจัดอันดับได้ที่ไหน หลังจากส่องแสงอยู่ครู่หนึ่งส่วนหนึ่งของชื่อหรือสัญลักษณ์ก็จางลงอย่างเงียบๆ ชื่อและสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นของผู้ที่มาถึงจุดสิ้นสุดของ Star Emperor's Road แต่ยังไม่ได้รับการเทศนาการหมุนเวียนของยุคสมัยทำให้ชื่อเหล่านี้แทบจะสูญสิ้นไป สำหรับชื่อที่เหลือที่ยังคงเปล่งประกายเจิดจ้า โดยพื้นฐานแล้วเป็นของจักรพรรดิและจักรพรรดิที่ประสบความสำเร็จ ชื่อของเย่หลิงหยุนเปล่งประกายเจิดจ้าในชื่อหรือสัญลักษณ์ที่จักรพรรดิและจักรพรรดิหลายคนทิ้งไว้ และไม่อ่อนแอไปกว่าพวกเขา นักปราชญ์หญิงมีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาคือจักรพรรดิจริงๆ การเห็นชื่อของเย่หลิงหยุนขัดแย้งกับชื่อที่จักรพรรดิหลายคนทิ้งไว้ในอดีต แต่มันก็ไม่ได้ลดลงเลย เพื่อให้สามารถต่อสู้กับร่องรอยที่อดีตจักรพรรดิและจักรพรรดิทิ้งไว้โดยไม่ล้มลง เดิมทีนี่แสดงถึงความรุ่งโรจน์และการยอมรับ วิญญาณเผ่าพันธุ์โบราณบางส่วนพร้อมที่จะจากไปและคงอยู่ต่อไป มันไม่มีความหมายเส้นทางแห่งการเทศของปราชญ์หญิงเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป ชื่อและสัญลักษณ์มากมายที่ส่องอยู่บนอนุสาวรีย์โบราณนั้นก็จางหายไปทีละอัน เจ้าของชื่อและสัญลักษณ์เหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วคืออดีตจักรพรรดิและจักรพรรดิมาถึงจุดนี้ก็อยู่ยงคงกระพันอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะแยกแยะระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ด้วยชื่อเดียว หลังจากทิ้งชื่อของเขาไว้บนอนุสาวรีย์วันกูเทียนเจี้ยวแล้วเย่ลิงยุนก็บินออกไปจากประตูของจักรพรรดิดึกดำบรรพ์ เธอรีบไปในทิศทางของดาวฝังศพของจักรพรรดิหลังจากผ่านไปหลายร้อยปีเธอแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นขิ้นมูและจักรพรรดินีอีกครั้ง บทที่ 218 พิสูจน์ตัวเอง ระหว่างทางกลับไปยังการกลับมาของเย่ลิงยุนไปยังดวงดาวของจักรพรรดิฝังศพจู่ๆคลื่นอันกว้างใหญ่และคุ้นเคยก็มาถึง และในช่วงเวลาต่อมาเธอก็กลับมาอยู่ในเขตต้องห้าม เย่ลิงยุนมองทุกอย่างที่อยู่ข้างๆเธออย่างเงียบๆแม้ว่าเธอจะจากไปหลายร้อยปีแล้ว แต่ทิวทัศน์ในพื้นที่ต้องห้ามของซ่างชางก็ยังคงเหมือนเดิมกับตอนที่เธอจากไปในอดีต เมื่อเขาเห็นร่างที่คุ้นเคยเย่หลิงหยุนก็ทนความคิดในใจไม่ได้อีกต่อไป และร้องไห้สะอึกสะอื้นในอ้อมแขนของขิ้นมู พ่อผมอยากจะตายคุณ หากปล่อยให้โลกภายนอกเห็นฉากนี้ เกรงว่าท่านจะตกใจและพูดไม่ออก ในสายตาของพวกเขานักบุญหญิงเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ลึกลับและเย็นชา ในเวลานี้ดูเหมือนลูกสาวตัวน้อย พร้อมศัตรูที่พ่ายแพ้ของโลกเสื้อคลุมสีขาวนักบุญหญิงไม่เหมือนกับบุคคลเลย อย่างไรก็ตามหากพวกเขารู้ว่าพวกเขาเพิ่งยิงและสังหารฉางเชงเทียนซุนอย่างแรงยกเว้นจักรพรรดิมนุษย์ที่ชื่อเซียนลิงฟอร์บิดเดนโซนและการแสดงของพวกเขาต่อหน้าขิ้นมูก็เกือบจะเหมือนกับของเย่ลิงยุน พ่อก็คิดถึงคุณเหมือนกัน ขิ้นมูลูบไล้ผ้าไหมสีน้ำเงินอันอ่อนนุ่มของเย่ลิงยุนและพูดเบาๆ ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาเย่ลิงยุนได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากจุดสิ้นสุดของกาลเวลาขิ้นมูเห็นการทดลองและความยากลำบากทั้งหมดที่เขาเคยประสบมา แต่ไม่เหมือนกับในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว คราวนี้ไม่ว่าเย่ลิงยุนจะเผชิญกับอันตรายอะไรก็ตามขิ้นมูไม่เคยปรากฏตัวเพื่อช่วยเธอแต่ปล่อยให้เธอแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ขิ้นมูรู้ดีว่าแม้ว่าเธอจะปกป้องเย่ลิงยุนได้สักระยะหนึ่งแต่เธอก็ไม่สามารถปกป้องเธอได้ตลอดชีวิต และเธอต้องขึ้นไปบนท้องฟ้า ทางออกเดียวคือของคุณเองหากคุณต้องการบรรลุความสำเร็จที่สูงขึ้นในอนาคต คุณจะต้องพบกับความยากลำบากมากขึ้น ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันจะดีกว่า ด้วยเหตุนี้ในช่วงศตวรรษนี้ขิ้นมูจึงรู้สึกลำบากใจที่จะได้เห็นเย่ลิงยุนและไม่อนุญาตให้เธอกลับไปยังพื้นที่ต้องห้ามของแชงกางเพื่อดูตัวเองเขารู้ดีว่าเธอจะไปได้ก็ต่อเมื่อเธอสามารถกำจัดการพึ่งพาตัวเองของมิสซี่ได้ไปให้สูงขึ้นและดูทิวทัศน์ที่สวยงามยิ่งขึ้น เย่หลิงหยุนนอนอยู่ในอ้อมแขนของขิ้นมูสักพักและเธอก็เงยหน้าขึ้นและยังคงมีน้ำตาไหลอยู่ในดวงตาของเธอเล็กน้อย เธอหันไปมองจักรพรรดินีที่ยิ้มให้เธอ แล้วส่งหน้ากากผีในมือของเธออย่างเขินอาย พี่สาวนี่คุณ จักรพรรดิหยิบหน้ากากหน้าตาบูดบึ้งในมือของเย่หลิงหยุนและพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับเย่หลิงหยุน คุณทำผลงานได้ดี สิ่งต่อไปที่คุณต้องทำคือการพิสูจน์เต๋าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และส่งผลกระทบต่ออาณาจักรจี้ดาว หลังจากที่คุณพิสูจน์ว่าคุณจะกลายเป็นจักรพรรดิ ฉันมีวิธีให้คุณและน้องสาวของคุณฝึกฝนร่วมกัน ซึ่งสามารถช่วยให้คุณไปถึง Red Dust Fairy ได้เร็วขึ้นอาณาจักร ฉินมู่พูดช้าๆ ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานอกเหนือจากการสอนจักรพรรดิแล้ว เวลาเกือบทั้งหมดของเขาทุ่มเทให้กับการศึกษาวิธีการนี้ที่เหมาะสมสำหรับเย่หลิงหยุนและจักรพรรดิ ปัจจุบันวิธีนี้ได้รับการบุกเบิกโดยขิ้นมูในระหว่างการฝึกฝนจักรพรรดิและเย่หลิงหยุนจะรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง และการรับรู้และความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับเต๋าก็จะตรวจสอบและรวมเข้าด้วยกัน ในเวลาเดียวกันความสามารถในการรับรู้วิถีแห่งสวรรค์และโลกก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเช่นกัน ดังนั้นด้วยความช่วยเหลือของวิธีนี้ จักรพรรดิและเย่หลิงหยุนไม่เพียงแต่สามารถกลายเป็นนางฟ้าฝุ่นแดงได้เร็วขึ้นเท่านั้น ความแข็งแกร่งก็จะก้าวหน้าไปแบบก้าวกระโดดเช่นกัน พ่อครับผมไม่อยากซ้อมตอนนี้คุณจะอยู่กับผมสักพักใช่ไหม คุณไม่ได้อยู่กับผมมานานแล้ว เย่ลิงยุนเงยหน้าขึ้นมองขิ้นมูและถามอย่างน่าสงสาร เอาละในช่วงเวลานี้ฉันจะไปกับคุณอย่างดี เมื่อมองดูท่าทางที่น่าสงสารของเย่ลิงยุนแล้วขิ้นมูกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีจิตใจอ่อนโยนเล็กน้อยและตกลงตามคำขอของเธอ อย่างไรก็ตามนิซี่คนนี้ได้บทขยี้เทียนเจี้ยวทั้งหมดบนถนนของสตาร์เอ็มเพอเรอร์แล้วและกลายเป็นคนแรกแม้ว่าคุณจะไม่ได้ฝึกฝนในช่วงเวลาสั้นๆก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้ ดังนั้นในปีถัดมาคิงมูจึงได้เดินทางมาพร้อมกับเย่ลิงยุนและจักรพรรดินีซึ่งกำลังเดินอยู่ในจักรวาล ในช่วงเวลานี้เขายังได้พาลูกสาวทั้งสองกลับไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอีกครั้ง เป็นเวลาหลายร้อยปีในโลกอ้อยุคแห่งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวไม่ได้ผ่านไปนานนัก แต่สำหรับเย่หลิงยุนทุกอย่างที่นี่ก็เหมือนกับเมฆในอดีต ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเธอ เป็นการยากที่จะหาศัตรูภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ แม้ว่าแวงซูจิงจะดำรงอยู่แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอ หลิงหวงเอ๋อฝึกฝนและฝึกฝนอย่างเงียบๆในยุคดวงดาวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในเวลาเดียวกันเขายังอยู่ภายใต้คำสั่งของคิงมูคอยปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างเงียบๆและเข้าใกล้วันที่จะกลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สีทองของนางฟ้า หลังจากกลับมาจากยุคท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เย่หลิงหยุนก็เริ่มฝึกฝนเตรียมที่จะส่งผลกระทบต่ออาณาจักรขั้วโลกสุดท้าย ภูมิหลังของเธอแข็งแกร่งและภัยพิบัติในที่สุดของมังกรก็ไม่ใช่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอ เป็นเพียงเรื่องของหลักสูตรสำหรับฐานการเพาะปลูกของเธอที่จะปีนขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่ 9 ของจักรพรรดิและบรรลุสถานะของจักรพรรดิ 50 ปีต่อมาจักรวาลที่เพิ่งสงบลงในช่วงเวลาสั้นๆก็เดือดพล่านและเสียงคำรามนับหมื่นก็รวมกันเป็นหนึ่ง และเครื่องหมายของหัวใจแห่งสวรรค์ก็ปรากฏขึ้น ในส่วนลึกที่วุ่นวายมีร่างสีขาวที่ไม่มีใครเทียบได้ลอยอยู่ในนั้น นักบุญหญิงแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้พิสูจน์แล้ว นับตั้งแต่บรรยากาศสุดขั้วของจักรวาลอันกว้างใหญ่ วิญญาณของทุกเผ่าพันธุ์ได้ทราบข่าวนี้ มนุษย์ทุกคนต่างโห่ร้องและกระโดดและผู้ที่เป็นพยานคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดเพราะมันหมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงภายใต้การคุ้มครองของจักรพรรดิองค์ใหม่หมื่นปี ในทางกลับกันบรรยากาศของคนโบราณหลายพันคนกลับน่าเบื่อมาก แม้ว่าพยานที่รู้ชีวิตนี้อาจเป็นปราชญ์หญิงเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีชื่ออยู่บนอนุสาวรีย์โบราณแห่งเทียนเจียว แต่เมื่อฉากนี้เกิดขึ้นจริงชนเผ่าโบราณเหล่านี้ก็ยังค่อนข้างยอมรับไม่ได้ มันบอกว่ายุคของเผ่าพันธุ์โบราณของฉันผ่านไปแล้วจริงๆเหรอ ผู้มีชื่อเสียงในสมัยโบราณถอนหายใจ และลังเลที่จะปิดผนึกตัวเองอีกครั้งและผอลอยหลับไป สิ่งมีชีวิตโบราณอื่นๆส่วนใหญ่ที่ฟื้นตัวจากโลกสีทองนี้ก็กลับเข้าสู่การห้ามเช่นกัน แม้ว่าโลกสีทองนี้จะสดใสแต่ชัยชนะสูงสุดของมันก็ไม่ได้เป็นของพวกเขา ความรุ่งโรจน์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์จะดำเนินต่อไป และเผ่าพันธุ์โบราณนับพันจะยังคงหลับไหลเพื่อรอโอกาสต่อไป บทที่ 219 ตราประทับแห่งหัวใจแห่งสวรรค์กลับมาแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากที่เย่ลิงยุนพิสูจน์ได้ว่าเป็นจักรพรรดิแล้วคิงมูก็ไม่รีบเร่งที่จะปล่อยให้เธอและจักรพรรดิปฏิบัติตามกฎที่เขาเตรียมไว้สำหรับทั้งคู่ แต่ปล่อยให้เธอได้สัมผัสกับโลกเพียงลำพัง ท้ายที่สุดแล้วเธอเพิ่งพิสูจน์แล้วว่าอยู่ในจุดสุดยอด และยังมีพื้นที่อีกมากสำหรับการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเธอ หลังจากที่เธอปรับปรุงความแข็งแกร่งของเธอเพิ่มเติมแล้ว เธอจะรวมตัวกับจักรพรรดินีและได้รับมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นตามการประมาณการของคิงมูการฝึกฝนฟิวชั่นของคนสองคนนี้จะคงอยู่เป็นเวลานาน นับหมื่นหรือหลายแสนปีจึงเป็นไปได้ ดังนั้นก่อนหน้านี้เขาตั้งใจที่จะปล่อยให้เย่ลิงยุนใช้เวลาผ่อนคลายและมีความสุขอีกครั้ง เวลา เพียงชั่วพริบตา100 ปีผ่านไปในช่วงศตวรรษนี้เย่ลิงยุนอยู่ในจักรวาลทำหน้าที่ของจักรพรรดิที่เป็นมนุษย์ ให้พรแก่เผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด และได้รับการยกย่องและชื่นชมจากเผ่าพันธุ์มนุษย์นับพัน เธอใช้เวลาส่วนใหญ่กับจักรพรรดิและฉินมู่ ผู้หญิงสองคนรู้ว่าอาจมีเวลาอีกนานในอนาคตและพวกเขาไม่สามารถพบกับคิงมูได้ดังนั้นพวกเขาจึงรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก การฝังพระศพจักรพรรดิซิงในพื้นที่ต้องห้าม หลิงหยุนนานๆคุณพร้อมหรือยัง ในห้องโถงกลางพื้นที่จำกัดเย่หลิงหยุนและจักรพรรดินีนั่งเผชิญหน้ากัน ฉินมู่ยืนอยู่ตรงกลางและถามอย่างเคร่งขรึม พ่อเราพร้อมแล้ว ทั้งเย่หลิงยุนและจักรพรรดินีพยักหน้า เอาละคุณจะต้องเรียนรู้กฎนี้ก่อนแล้วฉันจะเป็นผู้นำการรวมตัวระหว่างคุณในภายหลัง คิงมูเกรงนิ้วของเขาและลำแสงสีทองทั้งสองก็ถูกยิงเข้าที่คิ้วของจักรพรรดินีและเย่ลิงยุนตามลำดับ ในบรรดาแสงสีทองทั้งสองดวงสิ่งที่คิงมูเตรียมไว้สำหรับพวกเขาคือวิธีการฝึกฝนและการหลอมรวม หลังจากนั้นครู่หนึ่งทั้งจักรพรรดินีและเย่หลิงหยุนก็พยักหน้าไปที่คิงมูและกวักมือเรียกพวกเขาได้เรียนรู้วิธีการนี้อย่างสมบูรณ์ เอาละปล่อยเทพเจ้าแล้ววิ่งฝ่าฝ่าไป คิงมูสั่งว่าหลังจากที่เห็นว่าผู้หญิงทั้งสองอยู่ในการฝึกฝนแล้วเขาก็ยื่นนิ้วของเขาและกวาดไปอย่างต่อเนื่องในความว่างเปล่าและสัญลักษณ์ลึกลับและแปลกตาหลายอันก็ปรากฏขึ้นทีละอันปรากฏขึ้นต่อหน้าจักรพรรดินีและเย่ลิงยุนดูเหมือนว่ามีการเชื่อมต่อพิเศษระหว่างพวกเขา ปราบหลายพันวิธี คิงมูดื่มเครื่องดื่มเบาๆและมีเครื่องหมายแห่งหัวใจสวรรค์โผล่ออกมาจากหน้าผากของเย่ลิงยุนเซนไดและถูกคิงมูบีบที่มือ รอยประทับของหัวใจสวรรค์นี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงคำพยานของเย่ลิงยุนในการเป็นจักรพรรดิตลอดทุกยุคทุกสมัยนักเทศทุกคนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับรอยประทับของหัวใจแห่งสวรรค์แห่งอ้อยเพื่อพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ในจักรวาล เมื่อดาวผู้ทรงพลังอย่างยิ่งล้มลงผนึกเทียนซินจะกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม รอให้ดิสคนต่อไปปรากฏตัวนี่คือกฎเหล็ก อย่างไรก็ตามแม้ว่าเครื่องหมายของเทียนซินจะดีแต่วิธีการที่คิงมูเตรียมไว้สำหรับเย่ลิงยุนและจักรพรรดินีหากคุณต้องการรวมทั้งสองเข้าด้วยกันเย่ลิงยุนจะต้องตัดเครื่องหมายของเทียนซินมิฉะนั้นการหลอมรวมของทั้งสองจะไม่ดำเนินต่อไป สำหรับจีดาวที่แข็งแกร่งผนึกของเทียนซินถูกลิดรอนซึ่งหมายความว่าเขาได้ตกลงมาจากอาณาจักรของจีดาวแล้วแต่ด้วยวิธีของคิงมูแม้ว่าผนึกของเทียนซินจะถูกกลบออกจากเย่ลิงยุนการลอกออกจากร่างกายจะไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติของเธอ กล่าวอีกนัยหนึ่งเย่ลิงยุนยังคงเป็นดิสที่แข็งแกร่งและจะไม่ตกสู่อาณาจักรข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือหลังจากที่ผนึกเทียนซินถูกถอดออกดาวจะกระจายออกไปและต่อมาก็สามารถเป็นพยานได้เช่นกัน ไปกับชินมู่ปล่อยฝ่ามือของเขา และเครื่องหมายของหัวใจแห่งสวรรค์ก็แยกออกจากฝ่ามือของเขาและกลับสู่ท้องฟ้าที่วุ่นวาย หลังจากที่ผนึกของเทียนซิ่งถูกถอดออกจากร่างของเย่ลิงยุนสัญลักษณ์ลึกลับระหว่างเธอกับจักรพรรดินีก็เริ่มส่องแสง ในที่สุดหลังจากแสงแฟลชอันงดงามผู้หญิงทั้งสองก็รวมกันอีกครั้งและตกสู่สภาวะการล่าถอยที่ลึกที่สุด ในเวลานี้ทั้งการรับรู้เกี่ยวกับสวรรค์และโลก และความเร็วขององค์การฝึกฝนเพิ่มขึ้นหลายครั้งเมื่อเทียบกับก่อนที่พวกเขาจะแยกจากกัน เมื่อสิ้นสุดการล่าถอยนี้คุณเกือบจะสามารถเข้าถึงอาณาจักรของ Red Dust Fairy ได้ ชินมู่กระซิบกับตัวเองจากนั้นเดินออกจากห้องโถงและปิดมันสนิท พระองค์ทรงทราบดีว่าการตรัสรู้ของนางทั้งสองนั้นคงอยู่ยาวนาน อาจเป็นหมื่นปีหรืออาจเป็นแสนปีก็ได้ในช่วงเวลานี้พวกเขาอาจจะไม่เกิดอีก พื้นที่ต้องห้ามบนท้องฟ้านั้นเงียบสงบมาก แต่ทั้งจักรวาลกลับเดือดดาลเนื่องจากการกลับมาของตราประทับแห่งหัวใจสวรรค์ เหตุใดผนึกแห่งหัวใจแห่งสวรรค์จึงกลับมา มีอะไรเกิดขึ้นกับจักรพรรดินีหรือไม่ นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของมนุษย์รู้สึกถึงความผันผวนของหมื่นเต๋า เครื่องหมายของหัวใจสวรรค์กลับมาที่เดิม ตื่นตระหนกกับตัวเองและแววตาของเขามีความตื่นตระหนก ตอนนี้ฉากนี้คล้ายกับฉากที่จักรพรรดิโบราณในอดีตล้มลงและนั่งลงมาก แต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร จักรพรรดินีเพิ่งประกาศอายุ100 ปีและแม้แต่จุดสูงสุดของชีวิตก็ยังมาไม่ถึง ล้มลงได้อย่างไร คุณรู้ไหมว่าอย่างน้อยจักรพรรดิก็สามารถมองข้ามโลกได้เป็นเวลานาน หากมียาอายุวัฒนะเพื่อมีชีวิตต่อไป ก็สามารถมีชีวิตที่สองได้ ไม่มีร่องรอยขององค์การระบาดของสงครามจักรวรรดิในจักรวาลเลยเหรอ จักรพรรดินีทำผิดพลาดขณะฝึกซ้อมหรือเปล่า มนุษย์หลายคนสับสนมาก เดิมทีจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้การเป็นพยานว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิตนี้ได้อย่างปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองของจักรพรรดิ ใครจะรู้ว่าสิ่งนี้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วง100 ปีที่ผ่านมา และยังมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมาย เกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดินี ในจักรวาลนักบุญแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์จำนวนมากกำลังก้าวย่างไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พยายามค้นหาร่องรอยของจักรพรรดิ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อและไม่อาจเชื่อได้ว่าจักรพรรดิมนุษย์ที่เพิ่งประกาศมา100 ปีจะต้องล่มสลายอย่างเงียบๆ